ใครที่สนใจคอยในเกม FC นี่เลยครับผม m8x.com ส่งจริงส่งไวโคตรคุ้ม ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม m8x.com Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 26 และเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up SBC กันก่อนครับแล้วก็ Evo Objective แล้วก็นักเตะครับเหมือนเดิมนะ โอเค เดี๋ยวไปดู SBC กันก่อนเลยครับ วันนี้มี อีซัก มีอีซักครับไอ้เหี้ย8687เฮ้ย ไม่แพงนะเว้ย 8687อีซักครับแต่ไม่เร็วครับ ยิงคม จ่ายบอลกาก ความคล่องตัวกาก คือทรงนี้มันก็ ทรงไม่ meta เฮีย ก็ผมว่าก็ตามราคาครับ 8687 น่าจะประมาณแสนปลายๆไหม แสนกลางๆ แสนปลายๆครับ ก็คือทรงแบบทรงทั่วไปมันใช้ยากอยู่แล้วครับทรงนี้ 192 ถ้าเด็กลิเวอร์พูลก็จัดครับ ถ้าไม่ใช่เด็กลิเวอร์พูลผมว่าทรงนี้ใช้น่าจะหงุดหงิดครับ ถ้าเด็กลิเวอร์พูลก็จัดไป แต่ถ้าไม่ใช่เด็กลิเวอร์พูลก็เหนื่อยหน่อย เพราะมึงสู้ปีหน้าทองไม่ได้แน่นอนครับ ทรงนี้เฮียปีหน้าทองเก่งกว่าแน่นอนครับโรนัลดินโญ่ baby เฮีย มาว่ะมีโรนัลดินโญ่ baby โห14 quest เลยวะ เฮียเท่าไหร่เนี่ย 84 84 85 85 86 86 87 7 88 88 88 89โอ้โห เท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ย มันเท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเท่าไหร่วะเนี่ย 900K เลยเหรอ 800K 900K ดินโย baby skill move 5 weak foot 4เล่นปีกซ้ายได้ CAM ได้ครับ ดินโย baby ไอ้เหี้ย จะเรียกว่าเร็วก็ไม่ได้เร็วมากนะ ยิงกลางๆ จ่ายกลางๆครับ balance แอบน้อยด้วย ได้ลาปิดทอง ปั่นเงิน โอ้โห ไอ้เหี้ยดินโย baby คือถ้าทำก็คือได้เท่อะ ดินโยอย่างน้อยได้เท่ครับ ไอ้เหี้ย ดินโยอย่างน้อยได้เท่ไอ้เหี้ย แต่คุณภาพไม่น่ารอด คุณภาพไม่น่าไหวครับแต่ได้เท่ไอ้เหี้ย คือได้เท่อะ ได้เท่แน่ๆแล้วหนึ่งครับ ไอ้เหี้ย ได้เท่แน่ๆแล้วหนึ่งไอ้เหี้ยมีตัวยืมให้ทำไหมวะ เฮ้ยแต่มีตัวยืมให้ทำนะ ไอ้เหี้ยมีตัวยืมให้ทำนะครับเนี่ยเอาง่ายๆเลยถ้าแบบว่าใครแบบเล็งๆอยู่ แล้วแบบแอบสนใจเนอะแต่ยังรู้สึกว่าตัดสินใจได้แบบไม่เฉียบขาดขนาดนั้นอะ ผมแนะนำมึงทำตัวยืมมาลองครับแล้วมึงจะรู้เลยว่าเฮ้ย มันเป็นยังไง ควรค่าการทำไหมในราคา 900K ต่อให้มีพลังอวยสมมติเราชอบดินโยเราอวยอยู่แล้วเรามาลองเนี่ยเราจะรู้ว่าไปต่อไหวไปต่อไม่ไหวเว้ยมีตัวยืมให้ใช้คือจบครับมึงไม่ต้องฟังกูหรือมึงไม่ต้องฟังใครทั้งนั้นไอ้เหี้ยแม่งพูดกันไปเรื่อยครับไอ้เหี้ยกูก็พูดไปเรื่อยคนอื่นก็พูดไปเรื่อยครับมึงทำมาลองด้วยตัวมึงเองจบครับไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมทำมาลองเดี๋ยวผมทำมาลอง ไอ้เหี้ย rate 84โอเค เดี๋ยวผมทำมาลองเฮียแต่ถ้าดูด้วยเอาแบบว่า preview นะยังไม่ได้รีวิวนะครับ preview จากสภาพที่เห็นคือยังไง ความคุ้มค่าเนี่ยตัดทิ้งไปเลยครับแต่ถ้ามึงมองเรื่องความเท่ก็โอเคอยู่นะไอ้เหี้ยถ้าเอาเรื่องความเท่มาดินโยผมชอบไงมันเท่ครับไอ้เหี้ยแต่ว่าถ้ามึงจะเอาความคุ้มค่าเนี่ยมึงตัดทิ้งไปเลยครับส่วนไอ้เจ้าอีซักนี่คือถ้าไม่ใช่เด็กหงก็ข้ามได้เลยครับเพราะว่าทรงมันหลุด meta ไปไกลเลยครับมียิงเลียดทองก็จริงสองเท้าก็จริงแต่ว่า agility balance แบบนี้ในเกมที่มันต้องตัวเล็กและคล่องตัว กองหน้าต้องพิ้วผมพูดตรงๆว่าสภาพนี้สู้ปีหน้าไม่ไหวครับนะโอเค SBC หมดเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Evolution ครับ เฮ้ยมี ST Max 86 ต้องไม่ใช่ปีกขวาหรือปีกซ้ายครับ ไอ้เหี้ย 75,000 ได้ความเร็ว10หน่วยได้ balance 10หน่วย Passing 5หน่วย Stamina Agility Low Defense Shot Power Finishing 90 Weak Foot 4 Penalty มันทำเหี้ยอะไรครับ โลทอง ดูดบอล Composure Long Shot Dribbling ได้ skill move บวก2ไม่เกิน4แล้วก็ได้ Heading Aggression เฮ้ยเออว่ะโอเพนดะทำได้นี่ว่ะ ปีหน้าไม่ได้ครับปีหน้ามี LW เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยแต่แม่งก็ยังจ่ายบอลโง่เหมือนเดิมเลยครับ โอ้โห ช่องแรกไม่ได้อัพเหี้ยอะไรเลย ช่อง 2 ได้ finishing ขึ้นมา2 shot power 3โอ้โห attack position 1 long shot 5 หน่วย aggression ยูมูโอ้โห ไอ้เหี้ยเพิ่มน้อยมากนะ เอาจริงๆครับ โอ้เพิ่มน้อยมากเลยว่ะ ไอ้เหี้ยไม่คุ้มว่ะ แล้ว rate กระโดดไป88แล้วไม่เอาครับ ไม่คุ้มไอ้เหี้ย ไม่คุ้ม คือเพิ่ม stat น้อยมากเลย เพิ่ม shooting 1แล้วก็ dribbling 1แล้วก็ physical อีกประมาณ4ครับ แต่ rate กระโดดไป88แล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่คุ้มว่ะ โอเพนด่าไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มไม่คุ้มไอ้เหี้ย ดูตัวอื่นดีกว่าครับ โอเพนด่าไม่คุ้มไอ้เหี้ย มีใครอ่ะ กูมีสิกกสีอ่ะ <laughs> สิกกสี เหี้ยแล้วมันทำใครได้วะเนี่ยไอ้เหี้ยทรงนี้ครับ 75,000ไอ้เหี้ยความเร็วก็อั้นไอ้เหี้ยต้องหาตัวเร็วๆมาทำอะครับไอ้เหี้ย ต้องหาตัวเร็วๆมาทำหน่อยเพราะความเร็วมันอั้นไอ้เหี้ย อย่างน้อยเอาเร็วสัก90ความเร็วมันขึ้นอั้น86ครับ ส่วนเรื่องยิงอะไรเงี้ยคมอยู่แล้ว เหี้ยหาตัวเร็วๆมาทำหน่อยแล้วกันครับ อีโวนี้ โอเค เดี๋ยวไปดู Objective ก่อนครับ อันนี้ Winter Wildcard Tournament Objective ก็แค่อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากได้282 แล้วก็ได้ SP 2000 เนี่ยโหเฮียคุ้มอยู่นะ ทำชิวๆครับ อันนี้ bonus win Objective bonus win Objective อ๋อ ในทัวร์นาเมนต์ bonus win Objective ได้ของแถมก็เป็น 10 8 2 เล่นจบได้ 5 8 4 แล้วก็ตา Winter Wild แล้วก็ bonus score ไอ้เหี้ย แถมเฟอร์มินว่ะ bonus score 5-4 เฟอร์มิน โอ้โห stat อย่างกี้เลยครับ โอ้โห กี้มากไอ้เหี้ย เล็บ protect 85คูณ2เล่นจบได้ EVO แล้วก็3คูณ85 แล้วก็ WW Tournament Competition Objective Win Complete โอ้ยเฮียต้องทำ Objective ให้ครบ 6 Objective 1 มา 2 วัน งั้นก็อย่างละ 2 วัน 6 ครั้งก็ 12 วันพอดีครับ เพื่อให้ได้สิ่งเหล่านี้ ให้ได้ฟรินต์ไอ้เฮีย แล้วก็ได้การ์ดหลังได้ไฟเขียว พอเล่นจบทั้งหมดก็ได้ อันนี้น่าจะเป็น โลวิงเกอร์บวกบวก จะได้10 8 3ก็คือเน้นเรื่องของทัวร์นาเมนต์นะครับ ไอ้เหี้ย อันนี้ crafting upgrade อันนี้เหมือนจะมีอยู่แล้ว อันนี้ daily login นี้มีอยู่แล้ว daily play อันนี้อะไรวะเนี่ย Winter Wonderland Play 8 แมตช์ ได้ลูกบอล ได้ลูกบอล Block Catcher ได้ลูกบอล ได้ลาเยอสันกากาก ได้เอนโดเยเหรอ เอนโดเยวิ่งเร็วอยู่นะ ไอ้เหี้ยแต่ยิงโคตรกากจ่ายแม่งกากหนัก ได้จอห์นสโตน ได้ฮาลาสันโหแต่ละตัวเหี้ยโคตรกาก เหี้ยทำจบไม่ได้เหี้ยอะไรด้วยอย่างกากก็แบบนี้เหี้ยไม่ต้องทำหรอกเสียเวลาชีวิต ไอ้เหี้ย อันนี้ Daily Play นี่ก็เล่น Play ให้ครบ แล้วก็ได้83คูณ4กากกากโอ้โหเหี้ยกากหมดเลยวะ <laughs> โอเคครับที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูนักเตะกันครับ สีเขียวเคสีเขียวน่าจะเป็นนักเตะครับ เริ่มที่ตัวแรกคิงไอ้เหี้ยคิงลีกซาอุกากากปิดไป ลิฟาเมนโตแบ็กวิ่ง85ปิดไป โลคิโอเกาเวสไอ้เหี้ยนี่ mini heart ด้วยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกากปิดไป มีมุนฮาลุสไอ้เหี้ยกองหน้าเน้นแอคปิดไป มีโมลิเทีย CM สาย dribbling passing แต่ stat แค่นี้ในยุคนี้ปิดไป มียอเรนเต้เฮีย มียอเรนเต้ครับ 4-4เฮีย ยิงกากจ่ายกาก แต่คล่องอยู่แล้วก็เร็วครับ เดี๋ยวนะ มึงมีตำแหน่ง LW LB RM และมึงมีบวก4เหรอ มึงเล่น LM CAM RW ST RM LB อะไรมึงก็ใส่ให้หมดเลยก็ได้ <laughs> คือแม่งเล่นได้หมดอ่ะ ไอ้เหี้ย ปีกซ้ายบน ปีกขวาบน ปีกซ้ายกลาง ปีกขวากลาง ST CM คือ6ตัวบนแม่งเล่นได้หมดครับ ไอ้เหี้ย จริงๆ แม่งเขียนมาเลยก็ได้นะไอ้เหี้ย แม่งเล่นได้ทุกตำแหน่งไอ้เหี้ย ยอเลนเต้ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วเสือกเล่นแบ็คได้ด้วย ไอ้เหี้ยแอบเล่นแบ็คได้อีกตำแหน่งหนึ่งครับ นอกจากตัวรุก ไอ้เหี้ย stat แล้วแม่งเสือกมี defense หน่อยๆด้วยนะ ไอ้เหี้ย แต่ทรงนี้ไปไม่สุดสักทางครับไอ้เหี้ยจับฉ่ายเกิน แล้วก็เจอหลาดโมเลโน่ครับไอ้เหี้ยโหวิ่งอย่างช้ายิงแรงปิดไป มีเคปเบา เคปเบาได้โอ้โหเหี้ยแค่เพตายก็แตกเลยครับไอ้เหี้ยปิดไป มีไดเยอร์ไอ้เหี้ย มีไดเยอร์82 86 87ทั่วๆไปปิดไป มีลุลลิปวดหัวไอ้เหี้ยปิดไปเฮ้ยลุลลิได้ diving 99หน่อย เหี้ย ถัดมามีโกสมองครับโกสมองได้55ด้วยว่ะตัวนี้ ปีกซ้ายได้ขวาได้ยิงกากจ่ายกากไอ้เหี้ยโห reaction balance composure ต่ำ stat หลุมเยอะเหมือนกันนะไอ้เหี้ย มีฟาวเลอร์ว่ะเอาฟาวเลอร์มันไม่ใช่ กองหน้าหงแดงเหรอวะ ฟาวเลอร์วิ่ง87โอ้โหเหี้ย finishing 99ครับแต่ไม่คล่องตัวเหี้ยไม่คล่องตัวก็แทบจบปิดไป ถัดมามีเนเวสจิ้มหัวให้โปรโมนี้ตำแหน่งมันเยอะว่ะไอ้เหี้ยเนเวสก็เล่น RB CB LB RM CM CAM CDM ไอ้เหี้ย เล่นได้หมดไอ้เหี้ยแต่ stat มึงเล่นได้แค่กองกลางไอ้สัตว์ ถัดมามีบัญชาบัญชาก็เล่น LB RB C M CB R M L M R W L W เล่นเหี้ยอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ยิงกากจะ vision ไม่ค่อยดีครับ เหี้ยแต่ passing ได้อยู่ความคล่องตัวดีแต่ reaction ต่ำ ball control ต่ำ แม่งไอ้เหี้ย stat แม่งก็เล่นได้แค่แบ็คอยู่ดีอ่ะ เหี้ย ถัดมาเลเอา เลเอาเอาเหี้ยทีนี้เสือกเล่นได้แค่ปีกกับกองหน้าครับเลเอา54ครับ ยิงกากจ่ายกากหุ้ยแต่ได้ agility 99 balance 99อ่ะ quick step ทองเหรอเอ้ยน่าสนใจนะ เลเอาครับไอ้เหี้ย agility 99 balance 99ครับ มีสชาเด้54ว่ะสชาเด้ ST ปีกซ้าย CAM ปั่นทองครับ finishing 88 ความเร็ว 94 dribbling 88 passing ไอ้เหี้ยทรงเหมือน open ด่าเลยว่ะ สูงเท่าไหร่สูง 185 สูงไปหน่อยน่าจะโยกเยกครับ ปีหน้าว่ะ ปีหน้า 55 ด้วยครับ ได้ take diff แล้ววิ่ง 85 แล้วว่ะปีหน้าเหี้ยยังมียิงเลียดเงินอยู่ โหผมว่าตัวนี้โหดจัดเลยว่ะปีหน้าครับ ไอ้เหี้ยได้ take diff ด้วยไอ้เหี้ยอะไรมันยิงคมอยู่แล้วอ่ะผมว่าไอ้เหี้ยปั่นเงินยิงเลียดเงินก็โหดแหละครับ แล้วได้ 55 ด้วยไง skill move 5ด้วยครับ ไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะปีหน้าตัวนี้เหี้ย ถัดมาโจนาธานตะไอ้เหี้ยโจนาธานตะเสือกเล่นได้แค่ CB แต่มันไม่เล่น ST ด้วยหลายสัตว์ intercept ทอง 83 def 88 physical 87เฮ้ยก็ดูใช้ได้อยู่นะโจนาธานตะครับไอ้เหี้ย รถมันไอ้เหี้ยรถมันเอาเหี้ยอะไรมาคุมหัวครับรถมัน54เหี้ย ลาปิดทอง ก็เร็วครับเน้นเร็วยิงพอได้จ่าย ค่อนข้างกากไอ้เหี้ย ความคล่องตัวโอเคครับรถมัน อ้าวมีปีหน้า2ตัวมีปีหน้า ST อีกตัวหนึ่งว่ะ ตัวนี้ก็55ครับได้ยิงเรียดทอง อุ้ยเฮียขอบคุณครับเริ่มฮีไม่เห็นแชทผมเหรอ ผมไอ้เฮียผมน่าจะไม่ได้อ่านมากกว่าครับไอ้เฮียขอบคุณนะครับไอ้เฮียมีปีหน้า ยิงเลียดทอง ตัวนี้5ตัวนี้เร็วกว่า จ่ายกว่าเลี้ยงโอ้ยตัวนี้ดีกว่าครับตัว take deep อะเร็วกว่า2หน่วย จ่ายดีกว่าเลี้ยงบอลดีกว่า drop แค่ shooting แค่หน่วยเดียวครับซึ่งปีหน้าแม่งคมจัดๆอยู่แล้วหน่วยเดียวผมว่าไม่ใช่ปัจจัยครับ ที่ต่างกันก็คือต่างกันเรื่องยิงเลียดทองนั่นแหละไอ้เหี้ย ต่างกันเรื่องยิงเลียดทองนั่นแหละ อ๋อตัวนี้มันเล่น RW ได้ด้วยตัวนี้เล่นได้แค่ LW LM ครับ ไอ้เหี้ย55เดี๋ยวสอนนะครับแป๊บ ถัดมาครับรถมันไอ้เหี้ยรถมัน STRMRW ครับไอ้เหี้ยยิงคม เลี้ยงบอลดีจ่ายบอลโอเค ตัวนี้จ่ายบอลดีขึ้นมาพอสมควรเลยว่ะ ไอ้เหี้ยแต่น่าจะช้ากว่าเนาะ ถัดมาครับอาริสเตอร์ไอ้เหี้ยอาริสเตอร์ CDM CM ลองบอลทองไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่ stat มันเริ่มดีแล้วนะจ่ายบอลดีครับ def โอเค physical ดีก็ box to box นะ box to box สาย dribbling เอ้ยสาย dribbling passing แต่ดีหน่อยตรงว่ามีเรื่อง shooting มี defense อะไรขึ้นมาให้ครับ ติดอย่างเดียวคือลองบอลทองนี่แหละเฮียเปลี่ยนเป็น play style อื่นจะเก่งกว่านี้ครับ 4-4 เองเหรอ ถัดมากาเบียลมาเย็ดกันเฮียแอนติซิปาเต้เล่น CDM ได้ด้วยนะเว้ยไอ้เฮีย วิ่ง 84 ครับ composure 86 composure น้อยมากแต่ defense โอเคอยู่นะ reaction ดี composure น้อยไปปะวะไอ้เหี้ยมันน่าจะแพงอ่ะ ผมว่า composure น้อยก็หน่อยวะ ถัดมาวาเวเด้อีกแล้ววาเวเด้จ็อกกี้ทองเล่น RB CDM CM ได้ไอ้เหี้ยตัวนี้ก็ box to box ตัวจบครับไอ้เหี้ยจ่ายบอลดียิงบอลพอได้ครับไอ้เหี้ย defense ดี physical ดี จ็อกกี้ทองไอ้เหี้ย มัน 4-4 ป่ะ 4-4 เหมือนเดิมตัวนี้สาย CM ตัวนี้น่าจะเน้น passing ขึ้นมาหน่อยมี2เวอร์ครับตัวนั้นเน้นเกมรับตัวนี้เน้น passing ได้ติกิตาก้าทองก็ดีนะแอนจ็อกกี้ทองติกิตาก้าทองออกโกติกิตาก้าดีกว่าถ้า CM ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ เดมเบเล่อีกแล้วไอ้เหี้ยแต่แม่งยัง rate 91 อยู่เลย STRWCAM ครับตัวนี้น่าจะเน้นจ่ายบอล balance หลุมเหมือนเดิมแต่จ่ายบอลดีมาก vision short pass ครับยิงก็ดีนะ เร็วถือว่าพิ้วแล้วล่ะถึงแม้ balance จะไป12ก็ตามครับไอ้เหี้ย incisive ทองยิงปั่นเงินยิงเลียดเงิน ส่วนอีกตัวเป็นยิงเลียดทองโหตัวนี้ยังไงก็ดีกว่าครับ จ่ายบอลก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นด้วย ไอ้เหี้ย ได้ยิงเลียดทองเทียบกับ incisive ทองไงยิงเลียดก็ดีกว่าครับไอ้เหี้ย อ่ะเดี๋ยวไปดู ของฮีโร่ต่อ ฮีโร่ ฮีโร่ ไอ้เหี้ยเริ่มที่ตัวแรกครับฮีโร่ใหม่ครับปิซาโร่ไอ้เหี้ย55ครับปั่นทองแต่วิ่งโคตรช้ายิงคมไม่คล่องตัว ตัวใหญ่ด้วยไอ้เหี้ยมีแต่ playstyle ยิงที่เหลือไม่มีเหี้ยเลยกากครับ ถัดมาน้องสกอต ไอ้เหี้ยน้องสกอตเอ๊ะเดี๋ยวนะ มันคนละสกอตกับ มัน สกอตไหนอีกวะเนี่ย จิ๋วสกอตเหรอน่าจะคนละสกอตกับที่มีสกอตอยู่แล้วว่ามันมีสกอตอยู่แล้วที่เป็นสกอตแต่ว่ามันตัวอังกฤษเหมือนกันนะแต่มันจะเป็นอีกสกอตหนึ่งนะไอ้ ตัวนี้จิ๋วสกอตไอ้เหี้ยทรงก็กากากปิดไป ถัดมาคอโดบ้าครับคอโดบ้า CBRB จ็อกกี้ทองโห defense 93 physical 90โหดูดีอยู่นะ ส่วนอีกตัวเน้น RB ได้ความเร็วครับ เฮียแต่ก็เล่น CB ได้นะเว้ยวิ่ง 90 def 91 88 เฮ้ยกูว่าตัวหลังดูดีกว่าปะวะอ๋อตัวนี้ play style ดีกว่า ไอ้เหี้ยแต่กูชอบ stat ตัวหลังครับ ชอบ stat ตัวนี้เหี้ย ถัดมาซาโมราโนสุดหล่อเฮีย55ว่ะ วิ่งไม่ค่อยเร็วเฮียแต่ยิงคมใช่ไหมจ่ายโคตรพ่อโคตรแม่กาก agility balance ต่ำกากอีกแล้วไอ้เหี้ย ฮีโร่ใหม่กู แล้วก็สุดท้ายของฮีโร่ครับเป็นเยอร์เก้นขนเลอะไอ้เหี้ยแม่งยังวิ่งช้าเหมือนเดิมครับไอ้เหี้ยแอนติสปาเต้ทอง ไอจอนอยู่ไหน ไอจอนดิ อย่าหลุดนะมึง ไอจอนครับไอเหี้ยตัวแรกก่อนเลยครับเบบีโหครับเบบี balance น้อยมากครับไอ้เหี้ย shot power ก็น้อย วิ่ง88แต่ได้ยิงเลียดทองนะก็ยังโอเคอยู่นะครับเบบีได้55ครับ ยิงจ่ายกลางๆความเร็วพอได้ทรงคล้ายๆดินโย่เลยว่ะทรงคล้ายๆดินโย่ตัว SBC เลยว่ะ คล้ายๆกันอยู่นะดินโย่ตัว SBC ครับแต่ตัวนี้ออกแนว ST มากกว่าได้ยิงเลียดทองครับ ถัดมาฝวนดี้บังบอลทองไร้สาระมากไอ้บันบอลทอนเนี่ยเหี้ย เป็นสาย dribbling passing เหมือนเดิม stat อย่างนี้ผมว่าแม่งหาได้ทั่วไปแล้วครับตอนนี้เหี้ย ไอโซล่านี่มันไอตัว ไอใน season pass ครับหลุยฟิโก้44ทั่วไป CMI W ST ST ไม่น่า work ยิงไม่ค่อยคมครับ CM ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ vision แม่งน้อยไอ้เหี้ยผมว่าไปปีกดีกว่าเป็นปีกที่กิตาก้าเหรอ ไม่ work ละ ฟวดดี้ผู้ใหญ่ครับฟวดดี้ผู้ใหญ่ได้ incisive ตัวนี้ออกแนวเป็น CAM ไปเลยแต่ไม่มี CAM นะได้แค่ CM กับ CDM ครับโอ้สามเหลี่ยมไม่ค่อยได้ใช้กว่า CM กับ CDM ยังไม่ค่อยเฟี้ยวครับ ถัดมาจอร์ดเบสไอ้เหี้ยจอร์ดเบสได้54ครับได้ปั่นทอง ยิงคมอยู่ไอ้เหี้ยจ่ายบอลกลางๆครับ กลางไปทางกากด้วยแต่แล้วก็พิ้วเร็ว เล่นปีกซ้ายได้ปีกขวาได้แล้วก็ CAM ครับ take deep rapid quick step ปั่นทองเฮ้ยจอร์ดเบสดูดีครับดูดีเลยจอร์ดเบสไอ้เหี้ย ถัดมาผู้ใหญ่ตัวเทพดินโย2 playstyle ว่ะ54ครับดินโยผู้ใหญ่ ไอ้เหี้ย LWCAM ครับ เร็วคมผิว จ่ายบอลดี ได้ take deep กับปั่นทองโอ้โหเหี้ยโหดว่ะ ปีกก็เจ๋งครับ CAM ก็เจ๋งไอ้เหี้ย โหโหดว่ะ ไอ้เหี้ยใครเปิดได้ดินโยนี่กูบอกเลยว่าว้าวซ่าครับไอ้เหี้ย โหดจัด ถัดมาครับได้55แน่นอนอยู่แล้ว CMST ครับ เร็วคม shot power แอบต่ำไปนิดนึงแต่รับได้ครับ85จ่ายบอลดีมากด้วย vision short pass ดีครับ balance แอบต่ำไปนิดนึงแล้วได้ incisive rapid กองหน้าก็ได้ CAM ก็ได้ CAM ก็เจ๋งครับแต่ได้ rapid ใช้กองหน้าก็ได้ ไอ้เหี้ยเล่นได้หมดอ่ะไอ้เหี้ยก็โหดอยู่ดีครับ55ด้วย แล้วก็สุดท้ายครับซีดานผู้ใหญ่นะซีดานผู้ใหญ่นี่มีติกตาก้านะได้55ครับแต่มาเวเล่นได้หลายตำแหน่ง ไอ้เหี้ย ไม่ไร้สาระอันเนี้ย <laughs> คือมึงวิ่ง85มึงเอาไปปีกกับ Agility 84 balance 86แม่งก็หนักหนักตูดครับ ไปเล่นปีกก็เล่นยากไอ้เหี้ยแต่ใส่ตำแหน่งปีกมา4ตำแหน่ง มันก็เหลือแค่ CM CM กับ ST แล้ว ST เล่นได้อยู่นะ ซีดานครับแต่ถ้าเหมาะสุดยังไงต้อง CAM CM อ่ะแต่ CM ก็น่า work marking แม่งน้อยมากครับดีหน่อยที่ตัวนี้ stamina เยอะไอ้เหี้ย ติกิตาก้าทอง incisive เงินปั่นเงินไอ้เหี้ยผมว่า CAM ก็เหมาะสุด ลองมาก็ ST ครับแต่ยังไม่เฟี้ยวเท่าครับกับโรนัลดินโญ่ ก็เกรดอยู่พวกมันจอร์ดเบสครับนะ โอเค หมดโอ้ย
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า